ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ให้อะไรเนาะเป็นการให้ที่ดีที่สุดโยมคิดว่าให้อะไร อาตมาเสนอแง่คิดแล้วกันนะโยมนะ ให้อย่างแรกคือการให้อภัย การให้อภัยเนี่ยถ้าให้เร็วมากแค่ไหนใจยิ่งขุ่นมัวน้อยลงมากเท่านั้น ยิ่งโกรธยิ่งแค้นยิ่งโมโหยิ่งไม่ให้อภัยแล้วก็ใจยิ่งร้อนรุ่มทุกข์ใจ แต่ถ้ายิ่งให้อภัยไปเมื่อไหร่ก็ไวเท่าไหนนะก็ใจไม่ขุ่นมัวไม่ร้อนใจไม่ทุกข์ใจโยมก็มีคำถามอ้าวให้เขาไปเขาทำร้ายเราเกือบถึงชีวิตทำให้เราเกือบมีปัญหามากมายให้อภัยขนาดนั้นเขาก็กลับมาทำร้ายเราสิท่าน โยมก็ให้อภัยอย่างมีปัญญาสิให้อย่างมีขอบเขตสิเราจะไปให้อภัยเพื่อให้เขากลับมาทำร้ายเราทำไม เราให้อภัยด้วยใจของเราที่ไม่โกรธไม่โมโหเขาแล้วเข้าใจเขาแล้วแต่มีขอบเขตไม่ใช่ให้เขามาวุ่นวายกับชีวิตเราแล้วเราเกิดปัญหาชีวิตอีกก็ไม่ใช่ให้อย่างมีขอบเขตโยมนะให้อภัยไปนะสองก็คืออะไรดีกว่าเดิมอีกจากการให้อภัยก็คือการให้โอกาสตนเอง ให้โอกาสตนเองดีต่อมาแน่นอนไม่ใช่ว่าอ้าวอย่างนี้ก็ผิดบ่อยๆสิจะได้ให้โอกาสตนเองบ่อยๆไม่ใช่ ให้โอกาสตนเองเมื่อตนเองรู้สึกผิดทำในสิ่งที่ผิดแล้วรู้สึกผิด รู้สึกผิดแล้วจะมานั่งทุกข์ทำไมรู้สึกผิดให้เปลี่ยนพลังงานความรู้สึกผิดรู้สึกผิดเมื่อไหร่กลายเป็นพลังงานการแก้ไขชีวิตมากเท่านั้น กลายเป็นการเคลื่อนไปข้างหน้ามากเท่านั้น ก้าวไปข้างหน้ามากเท่านั้นเป็นการแก้ไขอย่างนั้นนะให้อภัยตนเองเถิดอย่าไปปิดโอกาสตนเองด้วยการโทษตนเองเสมอมันไม่มีอะไรดีให้โอกาสตัวเองแล้วก้าวต่อไป สุดท้ายดีที่สุดแน่นอนให้ตนเองได้รู้จักการทำสมาธิการทำสมาธิจะสร้างพลังงานสะอาดในจิตแหมสมัยนี้หาพลังงานเรื่องของไฟฟ้าใช่ไหมรถไฟฟ้าให้มันเกิดพลังงานสะอาด พลังงานจากการทำสมาธิสร้างพลังความสะอาดในจิต ให้จิตมีพลังงานความสะอาดแล้วจิตมันจะขวนขวายหารู้จักลด ลดอะไรลดความชั่วออกจากใจ รู้จักเพิ่มเพิ่มความดีเข้าไว้รู้จักเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงจิตให้มันพัฒนาดียิ่งขึ้นงานนี้ไม่รู้จบทำไปเรื่อยๆสมาธิให้ที่ดีที่สุดแล้วให้ตนเองได้ทำเถอะนะดีแน่นอนทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร